สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ต้นบุญ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ เหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพ ลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดเซลล์มะเร็ง ด้วยการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน เพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาว ลดไขมัน ลดอาการภูมิแพ้
เอาล่ะคุณผู้ชมมาอยู่กันต่อในช่วงสุดท้ายกับรายการโภชนะบำบัดนะคะ เมื่อสักครู่นี้บอกคุณผู้ชมแล้วนะคะ ว่าวันนี้จะมีเมนูเครื่องดื่มที่ทำให้เราสุขภาพร่างกายที่ดี มีผิวสวยแล้วก็ได้ประโยชน์ครบทั้งห้าหมู่อีกต่างหากนะคะ งงใช่ไหมว่าผลไม้หรือผักอะไรมันจะมีประโยชน์ครบห้าหมู่ เดี๋ยวลองดูนะคะว่ามันมีประโยชน์ครบห้าหมู่จริงๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญทำให้ผิวเราสวยด้วย ไม่มีอะไรเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ตัวเด่น ตัวนางเอกของเรานั่นก็คือมะเขือเทศค่ะ นี่จะเป็นมะเขือเทศแบบลูกใหญ่นะคะ หรือว่าเป็นแบบมะเขือเทศราชินี ลูกเล็กๆสีดาอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ มีสับปะรดด้วยเพื่อที่ว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นของมะเขือเทศเนี่ยเราก็เอาไปตัดรสแล้วก็ตัดกลิ่นของมะเขือเทศนะคะ มีมะนาวค่ะ มะนาวก็จะให้มีรสชาติเปรี้ยวนิดนึงนะคะ เราใส่ทั้งหมดสามอย่างปั่นลงในเครื่องปั่น แค่นี้เองง่ายใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูนะคะ แต่ว่าที่บอกเนี่ยคือมันไม่ได้มีแค่สามอย่างนี้ มันยังมีในเรื่องของธัญพืชหลากหลายชนิดอีกนะคะ ที่เราจะผสมลงไปในเครื่องดื่มชนิดนี้ด้วยค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมทำเครื่องดื่มนี้เนี่ยสามารถทำดื่มได้ทุกมื้อเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้าก่อนออกจากบ้านก็ได้นะคะ มื้อกลางวันที่อยากจะสดชื่นหน่อย หรือว่ามื้อเย็นที่อยากจะลดน้ำหนัก อดอาหารไม่อดอาหารเราไม่อด แต่เราต้องทานให้ครบห้าหมู่ เราควรที่จะเลือกอะไรก็ได้ที่มันมีประโยชน์ครบทั้งห้าหมู่นะคะ เมนูนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่จะช่วยทำให้คุณอิ่มท้องอยู่ท้องได้ แล้วก็ได้ประโยชน์อย่างสารอาหารที่ครบถ้วนด้วย ลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไป ขออนุญาตนะคะ เอามือเลยเนาะ ล้างมือแล้ว ตัวในเครื่องปั่น อ่ะ เดี๋ยวเปิดก่อน เอ๊บ ใส่มะเขือเทศลงในเครื่องปั่นค่ะ อันนี้เราจะใส่ตัวที่เราหั่นไปแล้วเนาะ นี่แหละค่ะ มะเขือเทศนะคะ มีไลโคปีนสูงมาก ซึ่งเหมาะสำหรับคุณผู้ชายค่ะ เพราะว่ามะเขือเทศช่วยป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากในอนาคตได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะ ถ้าสมมติว่าจะทานมะเขือเทศให้มีไลโคปีนสูงๆ เขาบอกว่าให้ผ่านความร้อนทำให้สุกก่อน แต่ถ้าใครอยากมีผิวสวย ให้ทานสดๆแบบนี้นะคะ เราจะได้รับไลโคปีนทำให้ผิวพรรณดูมีน้ำมีนวล ดูอมชมพูสดใส แล้วก็ผิวดูกระจ่างขึ้นด้วยนะคะ สับปะรดเราใส่ไปสักแค่นี้ก่อนเนาะ อ่ะ มะนาวเดี๋ยวเราค่อยใส่ทีหลังแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราปั่นอันนี้ก่อน เดี๋ยวลองดูว่าถ้าไม่ได้ผสมน้ำเปล่าเนี่ยมันจะปั่นได้หรือเปล่านะคะ อันนี้คือนกเอามะเขือเทศเนี่ยไปแช่ฟรีซเอาไว้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องใส่น้ำแข็งลงไป มันจะมีความเย็นอยู่ในตัวแล้วนะคะอ่ะปั่นเลย แป๊บหนึ่งนะ ปักหลวมหน่อยนะคะ โอเค อันนี้ปั่นได้พอนิดนึงแล้วนะคะ เปิดยากหน่อยค่ะ อ่า แล้วก็บีบมะนาวลงไป ก่อนอื่น ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ เพื่อเราจะได้รู้ว่าเราจะใส่มะนาวไปแค่ไหนดี อืม โอเค บีบมะนาวลงไปเลย นิดหน่อย อ่ะ ปั่นอีกสักทีหนึ่งค่ะ ปักหลวมหน่อย <laughs> โอเค ได้แล้วค่ะ อืม โอเค เสร็จเรียบร้อย แต่ยังไม่เสร็จสิ้นทั้งหมดนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย ขออนุญาตชิมก่อน อืม อร่อยแล้ว เมื่อกี้มีนางเอกก็คือมะเขือเทศใช่ไหมคะ มีลูกสมุนอ่ะ มีตัวประกอบก็คือสับปะรดแล้วก็มะนาวค่ะ แต่เรายังขาดพระเอกค่ะ ซึ่งพระเอกของเราในวันนี้ อันนี้เราเทมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นต้นบุญธัญพืชค่ะ ที่อยู่ในซองแบบที่รับประทานได้หนึ่งซองต่อหนึ่งมื้อนะคะ แต่วันนี้เราแบ่งมาใส่เป็นในถ้วยนะคะ เพื่อที่จะสะดวกกับการที่ใส่ลงในโถปั่นแบบนี้นะคะ นี่ขออนุญาตใส่ลงไปสักสองช้อนก่อนเนาะ หมดเลยเหรอคะ ทีมงานใส่หมดเลย อ่ะอ่ะโอเค ใส่หมดเลยละกัน ลองดูลองดู อืมแล้วก็ปั่นต่ออีกทีนึงค่ะ เมื่อกี้ละเอียดแล้วนะคะ อันนี้ปั่นต่ออีกหน่อย อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำเพิ่มเลยนะคะ มันจะเป็นน้ำในมะเขือเทศกับสับปะรดแล้วก็มะนาวแล้วนะคะอ่าเรียบร้อย และต่อจากนี้เราก็จะเทใส่แก้วแล้วค่ะเมนูนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่เร่งรีบในมื้อเช้า อยากที่จะมีเครื่องดื่มเพิ่มพลังงานเอาไว้นะคะ มันจะค่อนข้างข้นหน่อยนะคะ จริงๆแล้วคือถ้าเห็นแบบนี้มันจะไม่เป็นน้ำมาก นกว่าเอาทานแทนซุปก็ได้นะคะ เป็น มันจะข้นๆเห็นไหม มันจะข้นๆแบบนี้ เราตัก ทานแบบซุปก็ได้นะคะ นะ อย่างที่บอกว่าหน้าตาเนี่ย เวลาที่เราใส่ลงไปแล้วมันอาจจะดูไม่ค่อยน่ารับประทานสักเท่าไหร่ แต่รสชาติไม่เป็นสองรองใคร ชิมให้ดูค่ะ อืม ใช้ได้ แต่ใส่มะนาวเยอะไปหน่อยเมื่อกี้ ใส่มะนาวเยอะไปหน่อยมันก็มีรสชาติเปรี้ยวมันมันแปลกๆมานิดนึงนะคะ แต่ถ้าสมมติคุณผู้ชมทานเองเนี่ย ใส่มะนาวไม่ต้องเยอะ แล้วมันกำลังดี confirm เมนูนี้อร่อยไม่เบื่อ ทานได้ง่ายนะคะ กับเมนูเพื่อสุขภาพและเพื่อผิวพรรณของคุณเองด้วยนะคะ มีประโยชน์ครบทั้งห้าหมู่ด้วยต้นบุญธัญพืชด้วยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่มีต้นบุญธัญพืช เก็บไว้ในตู้กับข้าวที่บ้าน เก็บไว้ที่บ้านเพื่อทำอาหารในมื้อต่อๆไปนะคะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนๆรายการด้วยค่ะ ต้นบุญหนึ่งเซตเนี่ยนะคะจะมีสองกล่อง แต่ว่าเราแถมให้ฟรีอีกหนึ่งกล่อง ในราคาเพียง สามพันหกร้อย บาทเท่านั้นค่ะ รีบโทรไปได้เลยค่ะ ที่หมายเลข call center ของเรา ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก เก้า ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า เจ็ด และ ศูนย์ แปด เก้า สาม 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 สอง หก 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 นะคะ สามารถโทรศัพท์ไปได้เลย สอบถามทีมงานพูดคุยถามรายละเอียดข้อมูลกันได้ก่อนเลยนะคะอ่ะวันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ กับเมนูนี้ค่ะ แต่ครั้งหน้าและครั้งต่อๆไปนะคะ เราจะพยายามสรรหาเมนูต่างๆ มาฝากคุณผู้ชมอีกนะคะ เพราะว่ามีคุณผู้ชมหลายท่านฝากบอกกับทางทีมงานมานะคะ บอกว่าอยากที่จะ มีเมนูใหม่ๆ เพราะว่าบางทีเนี่ยการผสมต้นบุญธัญพืชกับน้ำเปล่าหรือว่าเอ่อเป็นพวกน้ำผลไม้แล้วบางทีมันน่าเบื่อมันจำเจ เราอยากให้มีเมนูอื่นๆด้วยนะคะ เราก็จัดให้เลยค่ะ ในแต่ละครั้งเราก็นำมาฝากคุณผู้ชมแบบนี้แหละนะคะ เพื่อจะเป็นไอเดียให้คุณผู้ชมได้ทำกันได้กับการที่ใช้ต้นบุญธัญพืชทานเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ เอาละวันนี้หมดเวลาของรายการโภชนะบำบัดและดิฉันสุริพรดวงทองแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปจะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกนะคะ ต้องติดตามเวลาเดิมค่ะ สามโมงถึงสี่โมงเย็น และที่สำคัญใครชมรายการไม่ทัน พลาดตอนไหนไปเข้าไปดูทาง YouTube ได้เลยค่ะ search คำว่าโภชนะบำบัดเว้นวรรค H plus นะคะ หรือว่าทาง Facebook ไป follow ไปกดไลค์กันได้เลยค่ะ ที่โภชนะบำบัดชื่อนี้ชื่อเดียวเช่นเดียวกันนะคะ รวมถึง call center ด้วย ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก เก้า ห้า ค่ะ อ๋อ อีกหนึ่งช่องทางทาง ไลน์ ค่ะ เห็นไหมมี คิว อาร์ Code อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เอาโทรศัพท์เข้าไปในแอปพลิเคชัน ไลน์ ก่อนนะคะ แล้วก็ไป เอาโทรศัพท์เนี่ยไปสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย แล้วก็แอดเป็นเพื่อนอัปเดตข้อมูลความเคลื่อนไหวของรายการต่างๆ ได้รวมถึงเมนูสุขภาพโภชนะบำบัดที่ดีๆด้วยนะคะ เราก็จะอัปเดตให้กับคุณผู้ชมทุกๆช่องทางเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ต้นบุญ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ เหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพ ลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดเซลล์มะเร็ง ด้วยการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน เพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาว ลดไขมัน ลดอาการภูมิแพ้